ขุนแผนนี่สมมุติเขาสิขัดของเฮานี่ เขาสิดักยิงเฮานี่ กันขัดของได้เนาะครับ
ได้ ไม่แน่ว่าแก้คุณไสยได้ทุกอย่าง แคล้วคลาดทุกอย่าง เป็นรักษาเบิดซุแนว มันเป็นพุทธคุณ รักษาได้เบิดซุอย่าง 108 ว่าซั่นเนาะ พุทธคุณ 108
มีพระฤาษีทั้ง 12 องค์
ทั้งเก้า
ทั้งเก้า
มาเก้า องค์ฤาษีเก้า
เสกให้ ร่วมเสกนำ
เชิญเพิ่นมา ฤาษีนาหลอด ฤาษีนารายณ์ ฤาษีตาไฟ รวมเป็นเก้า
ซ้ำว่าได้ฤาษีทั้งเก้าไปบูชาด้วย อ๋อ สาธุ
ทำมาได้องค์ฤาษีไปทั้งเก้าไปบูชา
สาธุครับ เขาถามว่าขุนแผนนี่ป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้บ่ครับพ่อใหญ่
ได้ ได้
อ๋อ ครับ
ประกัน รับประกันได้ ถอดอะไร ถอนอะไร ถอดพิษได้
ครับ คันแล้วใช้ขุนแผนนี่ถอนคุณไสยมนต์ดำได้บ่ครับพ่อใหญ่
ถอนได้
เฮ็ดจั่งใดครับ ขอวิธีการเนี่ยครับ
ขอวิธีการก็คือเอาเหรียญเนี่ยลงไปแช่น้ำ แล้วก็กิน แล้วก็ดื่มลงไปแค่นั้น
ให้สวดอีหยังบ่ครับ
บ่ บ่ได้สวดอีหยัง อธิษฐานแล้วก็เอาต้องจุ่มน้ำ แล้วก็กินน้ำลงไป ถ้ามันถูกแล้ว มันบ่ถืก มาแขวนอยู่แล้วก็มันก็ป้องกันได้ไป บ่มีคุณไสยคุณหยังมาถืกแล้ว
อ๋อ แต่คันเฮาเห็นคนถืกคุณไสยมนต์ดำ เฮาก็เอาจุ่มน้ำให้กิน
เออ เอาจุ่มน้ำ เอาจุ่มน้ำให้กิน
ทิ้งไว้นานบ่ครับ จุ่มน้ำ
บ่ แกว่งๆ ซื่อ
แกว่งๆ ซื่อๆ เลย
เออ
นาทีเดียวบ่พ่อใหญ่
เออ แค่นั้น ถ้าจะแกว่งๆ กันจุ่มน้ำในแก้ว แล้วก็อธิษฐานแล้วก็กินโลด
คันสมมุติถืกคุณไสยมนต์ดำนี่เป็นบ้าแม่นบ่พ่อใหญ่ เฮาก็เอาแกว่งๆ น้ำนาทีหนึ่ง
แกว่งน้ำให้เขากิน คันมันถืกคุณไสย
อ๋อ ให้กินให้อาบ อ๋อ สาธุครับ นี่นะครับ ก็วิธีการ